ฮัลโหล สวัสดีครับ จะเล่าสู่กันฟังให้ฟัง เผอิญว่าวันก่อน ไปเข้าเซเว่นแถวบ้านนะ วันก่อนไปเข้าเซเว่นแถวบ้าน แล้วไปเห็นไอ้เนี่ย น้ำอ้อย น้ำอ้อยเขามีขายอยู่ในร้านเซเว่นอีเลฟเว่นแถวบ้าน สะดุดสะดุดอยู่คำหนึ่งก็เลยซื้อมากิน จริงๆผมไม่ได้อยากกินหรอก จริงๆผมไม่ได้อยากจะกินนะไอ้ไอ้ไอ้น้ำอ้อยอันเนี้ยที่อยู่ในร้านเซเว่นเนี่ย แต่ที่ซื้อในเซเว่นมาเนี่ย ผมสะดุดอยู่คำหนึ่งคำเนี้ย เห็นปะน้ำอ้อยตาไร่ไม่จน เออ จริงๆผมไม่ได้ซื้อจะกินหรอก คือไม่ได้อยากจะกินหรอก แต่เผอิญมันสะดุดคำนี้ขึ้นมาไง ผมก็เลยซื้อมาจากเซเว่น เนี่ย น้ำอ้อยตาไร่ไม่จน มันก็เลยสะดุดก็เฮ้ยมัน เฮ้ย ไร่ไม่จนหรือว่าโชคไม่จนเห็นไหมเออ ผมก็เลยมาเล่าสู่กันฟัง จริงๆไม่ได้อยากจะกินหรอก เออซื้อมาเพราะว่าเห็น เอ้ยมันชื่อมันละไม้คล้ายกันนะ เอ้ยมันไร่ไม่จนนี่มันโชคไม่จนนี่มาเนี่ยก็เลยมันมาจากคำเนี่ยนะ จริงๆแล้วเนี่ย รู้ป่ะ YouTube โชคไม่จน หรือว่าอะไรอ่ะ ที่ที่ผมที่ผมใช้คำว่าโชคไม่จนเนี่ยจริงๆแล้วมันมีคำคำที่มาของมันอยู่อ่าจริงๆคำเต็มของคำว่าโชคไม่จนน่ะมันคืออะไรรู้ป่ะคำเต็มของคำว่าโชคไม่จนน่ะคือคำว่าโชคดีไม่มีจนเนี่ยคำเต็มของคำว่าโชคไม่จนเนี่ยมันมาจากคำเต็มว่าโชคดีไม่มีจน โชคดีไม่มีจนน่ะคือโชคดีเข้าใจป่ะคือเราโชคดีไงไม่มีจนเราโชคดีไม่มีจนคือรวยแล้วไงโอเคป่ะมีแต่ความมั่งคั่งเหลือเฟือมีแต่สิ่งที่ความเหลือเฟือไม่ขาดแคลนอ่ะเนี่ยคือโชคดีอ่ะไม่มีจนเนี่ยคือคำเต็มโชคดีไม่มีจน แต่ตัดคำเหลือเพียงแค่สามคำก็กลายเป็นว่าโชคไม่จนอ่าจริงๆแล้วเนี่ยมันกลายเป็นเหมือนกับอะไรอะแบรนด์ไปในตัวแล้ว <laughs> ใช่ป่ะไม่ว่าจะเป็น TST Wellness ALLAboutMe โชค ร้านทำดีช็อปร้านทำดีโชคไม่จน หรือว่าโชคไม่จนหรืออะไรกันพวกเนี้ยมันกลายเป็นเหมือนกับผมไปหมดแล้วไม่ว่าจะพูดชื่ออะไรก็แล้วแต่ละจะพูดชื่อ TST Wellness ก็คือคนเนี้ย ร้านทำดีโชคไม่จนก็คือคนเนี้ย ร้านทำดีช็อปก็คือคนเนี้ย ALLAboutMeโชคก็คือคนเนี้ย หรือแม้กระทั่งโชคไม่จนก็คือคนเนี้ย สุดท้ายมันคือ Personal Brand นะเออ เนี่ย และไอ้คำว่าโชคไม่จนมันมาจากคำว่าโชคดีไม่มีจน เออ มันก็เลยเหลือสามคำแค่โชคไม่จน แล้วมันก็เลยสรุปคำว่าอยู่เนี่ย ไม่อยากไม่ไม่ได้คิดจะซื้อเลยเนี่ย แต่ว่า มาสรุปคำเนี้ย เออ เนี่ย ไม่จนเหมือนกัน โชคไม่จนนะ เพราะฉะนั้นชื่อนี้มีแต่รวย โอเคป่ะ ฝากไว้แล้วกัน มาเล่าสู่กันฟัง จริงๆไม่ได้ อันนี้อาจแทบอาจจะไม่ได้มี อะไร ข้อคิดอะไรมากหรอก แต่ว่า เออ แต่มันก็อาจจะแอบแฝงข้อคิดได้บ้างเหมือนกันนะ เพราะคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะ ถ้าคุณสร้าง personal brand นะ มันจะเกิดความ trust ความไว้ใจ ความไว้เนื้อเชื่อใจ คุณจะขายอะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณสร้าง personal brand หรือสร้างที่เขาเรียกว่าสร้างตัวตนใช่ป่ะ สร้าง personal brand คุณจะขายอะไรก็แล้วแต่ คนจะเกิดความ trust หรือความไว้เนื้อเชื่อใจคุณมากขึ้น และเขาจะซื้อสินค้ากับคุณ ไม่ว่าคุณจะขายอะไรก็แล้วแต่ คุณจะขาย ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ ตั้งแต่เล็กไปจนใหญ่ นะ ถ้าคุณขาย personal brand ได้ คุณขายสินค้าอะไรก็ได้ในโลกใบนี้ เพราะลูกค้าหรือผู้บริโภคเขาเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจคุณแล้วว่า อ๋อ แบรนด์นี้ คนนี้ ชัวร์ไว้ใจได้ โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมเวลาไม่ว่าจะเป็นครูหรือว่าโค้ชหรืออะไรต่างๆ เขาจะสอน การทำธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจประกันธุรกิจเครือข่ายธุรกิจออนไลน์ เขาจะสอนการสร้าง personal brand การสร้างตัวตนเพื่อให้คนจดจำแล้วก็ทำให้คนเนี่ย ลูกค้าเนี่ยมีความ trust ความไว้เนื้อเชื่อใจมากขึ้น คนแปลกหน้าที่เป็นลูกค้าเขากล้าที่จะโอนเงินซื้อของกับคุณได้ เพราะเขาเชื่อใจคุณแล้วว่าแบรนด์เนี้ยมันไว้วางใจ โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นการสร้าง personal brand ก็สำคัญ อ่ะจริงๆมาเล่าสู่กันฟังเฉยๆนะไอ้ไอ้ตรงเนี้ยเออกลายเป็นว่าสอดแทรกข้อคิดไปนิดหนึ่งนะโอเคก็ประมาณนี้รู้ที่มาแล้วนะ โชคไม่จนมาจากคำว่าโชคดีไม่มีจนเฉลยให้ก็แล้วกันนะจริงๆไม่ได้ จะกินหรอกมันสะดุดคำนี้ก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟัง นะโอเคครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันก็ ถ้าชอบเนื้อหาดีๆข้อคิดดีๆสาระธรรมอะไรต่างๆก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่อง YouTube โชคไม่จนโชคดีไม่มีจนนะครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
หนึ่งความฝันเปล่งประกายในหัวใจ ผูกชีวิตผูกใจไว้ไปด้วยกัน จับมือเดินเชื่อว่าถึงเราต้องถึงสัก